เนื้อของเขา แซ่บแซ่บดีด้วยครับ มัก บ้านๆนี่แหละครับมักใส่เกลือ ใส่ผงนัวหน่อยเนาะครับเนาะสำนั้นแหละ ตำแจ่วพริกดิบ ปั่นเข่าคำยังไงนะครับเนาะ อ่ะมามาพี่น้องมา แซ่บๆลงกัน แล้วอยู่ในกินบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับเนาะ แจ่วปลาแดก คุยใส่รถครับแจ่วปลาแดก คุยใช้น้ำกันรถครับ อืม อือ ครับครับครับ ลวกผักปัง เป็นเหนียวๆแล้วครับ
ครับหวัดดีครับผม มื้อนี้เฮาก็ได้แนวอยู่แนวกินมาอีกแล้วครับแซ่บๆสไตล์อีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ กินหยังวะ channel กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่ายนะครับเนาะอ่าครับ เมนูเฮาก็นี่มื้อนี้ก็สิมีต้มหน่อไม้ แล้วก็สิลวกผักโขม ลวกผักปังเนาะครับเนาะ ผักกวางตุ้ง หนึ่งเอานะครับเนาะทั้งลวกทั้งหนึ่งอะไรเนาะ ใบผักอีตูเล่า นะครับใบผักอีตูเล่า นี่แหละครับแนวแซ่บครับขัวเรียบร้อยแล้วครับ ขัวหอมขัวกระเทียมขัวพริกสิตำแจ่วปลาร้าครับตำแจ่วมะพริกดิบปลาร้าครับ กินกับหยังนะครับบัดนี้ โอ้หนึ่งปลาคอครับ หนึ่งปลาคอแซ่บๆนะครับเนาะ หนึ่งแล้วก็กินกับลวกผักจ้ำแจ่วมะพริกดิบนะครับเนาะ อ่ะครับ ติดตามตอนสุกตอนหนึ่งแล้วแล้วนะครับเนาะกินหยังวัด channel ครับแซ่บแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ ครับผม เนี่ยอยู่เนี่ยกินเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เนาะ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ลวกผักก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้มหน่อไม้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีลวกผักโขม ลวกผักปังนะครับผักเหนียวๆนะเนาะ กับลวกไอ้ผักกาดดอกเนาะ นี่แหละครับ ให้ไหลมื้อนี้ครับ ทำแจ่วมะพริกดิบครับ ใส่ตอนปลาแดกจังหน่อยเผ็ดๆนะครับเนาะ อ่าหนึ่งปลาข้อก็ได้ ใส่ผักอีตูลาวจักหน่อยนะครับเนาะ มันหอมๆจักหน่อยเวลาหนึ่ง บ่ได้มักหลายครับใส่กระเทียม ใส่ผงชูรสใส่เกลือแค่นั้นนะครับเพราะมันนัวจักหน่อยเนาะ มักแต่สมีกันหนึ่งเลย เอาครับมาลุยกันเลยครับ กินหยังวะ channel ครับมื้อนี้ แนวอยู่แนวกินแซ่บๆคือเก่าล่ะครับ หนึ่งปลาคอ จ้ำแจ่วหมกพริกดิบลวกผักครับ กินหยังวะ channel ครับแซ่บๆน้องกันพี่น้อง
ครับหวัดดีครับ กินหยังวะ channel กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่ายครับ ครับกกราบสวัสดีพี่น้อง เอ่อ ชาวไทยเฮาเนาะทั้งประเทศ พี่น้องชาวไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ไปทำงานหรือไปอาศัยอยู่ก็ กราบสวัสดีนะครับเนาะกับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ได้แนวอยู่แนวกินแซ่บๆคือเก่าแหละครับเนาะ สไตล์อีสานบ้านเฮาแนวกินแซ่บๆนะครับเนาะ ครับเมนูมื้อนี้ก็นึ่งปลาคอนะครับเนาะนึ่งปลาคอ จ้ำแจ่วมะพริกดิบกับลวกผัก ต้มหน่อไม้นะครับเนาะโอ้แซ่บๆครับเนาะ อ่ะพี่น้องครับมา ลุยกันเลยครับ อยู่เขาแล้ว นี่ครับ เนื้อของเขา แซ่บๆดีด้วยครับ มัก บ้านๆนี่แหละครับมักใส่เกลือ ใส่ผงนัวหน่อยเนาะครับเนาะสำนั้นแหละ ตำแจ่วพริกดิบ ปั่นเข่าคำยังไงนะครับเนาะ อ่ะมามาพี่น้องมา แซ่บๆลงกัน น่าอยู่น่ากินบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับเนาะ แจ่วปลาแดก คุยใส่รถครับแจ่วปลาแดก คุยใส่น้ำกันรถครับ อืม อือ ครับครับครับ ลวกผักปัง เป็นเหนียวๆนะครับลวกผักปังกับลวกผักขม เข้ากันดีปัญญา ปลากำลังพอดีแซ่บเลยครับ ตอนเขา อืม ตำแจ่วพริกดิบครับ อืม โอ้ครับครับพี่น้องครับ มามาครับ เข่าน้ำมัน กินข้าวแซ่บนอนรับบ่ตายง่าย <laughs> กินหยังว่ะ channel โอ้มักเลยพอดีเลยครับ ไม่ต้องไปมักหลายครับมักใส่เกลือ บ้านๆเท่านี้อ่ะใส่เกลือตำกระเทียมแทงหน่อยเพราะมันหอม หนึ่งจะพักอีโตเล่าอ่ะเนี่ย ตำแจ่วพริกดิบกันเนี่ยว่า ว่ามันสุดแล้วครับ อืม ผักปังนี่ก็แซ่บนะครับเนาะ ผักไอ้ลวกแล้วมันเมือนใช่ไหมครับ <laughs> แซ่บเดียว โอ้แจ่วได้การขนาดนี้ครับ แจ่วพริกดิบ นี่แหละครับบ้านเฮาเนาะ กินข้าวก็ต้องจ้ำแจ่ว ผมบ่จ้ำเนี่ยผมคุยเอาเลยครับ <laughs> อืม คุยเอานะครับ อืม เนื้อหวานครับเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับเมนูมันเนี่ย ยังแซ่บเลยครับ แขนๆเลยครับมื้อนี้กินแขนๆอีกแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม กินปลาก็เพิ่มโปรตีนเนาะ กินปลากินไข่ หน้าอกไก่ เพิ่มโปรตีนในร่างกาย <laughs> ครับนั่นแหละมันสิแซ่บอาหารมากินแล้วครับเนาะ บ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่าย อืม ครับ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  มาเด้อมาเด้อพี่น้อง พายุกับเขานะครับเนาะช่วงนี้เนาะ พายุภาษาอะไรอย่างวะ ภาษาเกาหลีเกาหลีนะ โอ้โหโง่ขึ้นอย่างวะ ปลากระไหลตัว ฝนตกน้ำมากเนาะ <laughs> กินปลาอย่างเดียวละบ้านเฮา ฝนตกน้ำมาก ใส่โตงแน่ใส่สอนแน่ ใส่เบ็ดแน่เนาะ อืม แจ่วพริกดิบเนี่ยคักเลยครับ มามาพี่น้องมา แซ่บแซ่บแซ่บเมนูมันเนี่ยลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ยอดเลย ผักขม อืม ก้างบ่ใหญ่หรอกปลาคอยังพอดีตัวงามนี่แหละครับ เริ่มกินแซ่บ พอดีต้มสมพอดีป่นนี่แหละ เอามาพาหลังมันต้มสมป่น เอามาหนึ่ง ครับอยู่ครับ ขึ้นฮอดเป็นเล็กหน่อยเนาะ ย่ามเข่าเขียวๆนะครับเนาะ หาใส่เบ็ดเนี่ยโอ้ย หลายครับปลาตะกี้หลาย ใส่สี่สิบห้าสิบหลังเนี่ยโอ้ยพอแล้วครับบริใส่หลาย ข้าวเดียว ทั้งปลาดุกปลาคอ นี่ตัวใหญ่ครับ เนี่ยของเขาครับ คากะลีครับ สดๆเลยนะครับเนี่ยเอามาผ่าหลังแล้วก็มักไว้ทิมมักทิมไว้ชั่วโมงนึงเลยจะมาหนึ่ง หืม มามาพี่น้องมา ช่วงนี้สถานการณ์ทางทางพียูกับบ่ค่อยดีนะครับเนาะ เราไม่ต้องคิดอย่างไรนะครับเด้อ เฮ็ดคลิปลงอย่างเดียว <laughs> เฮ็ดคลิปลง ไปเรื่อยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ ผู้กดเขามา เบิ่งวิดีโอกดมากดไลค์กดกระดิ่งให้นะครับเนาะ กดซับให้ ก็สิทาจะเข้านะครับเด้อช่วงนี้นะครับเด้อเดี๋ยวกัน ตามไปกดที่ตามแน่นอนครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ่ดีอยู่ ทางพี่ยูเพิ่น ไล่ตัดยอดซับอยู่ อืมมาใหม่พี่น้อง ครับ ทางไหนก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานนะครับเด้อ กินหยังว่ะ channel กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย <laughs> สโลแกนคือเขาครับยังไงสิแซ่บหากินรส ย่ำกินบ่ได้มามันจมนะครับ จมอยากกินหันกินนี่บ่ได้นะ ย่ำกินแซ่บฟาดเข้าไปรสครับ โอ้คักคักครับ หนึ่งปลาคอ ลวกผักตำแจ่วพริกดิบ เขาท่าโยมเมนูนี่ครับ ครับ ฝากกดติดตามรับชมวิดีโอให้ในอยเด้อครับเด้อ พี่น้องครับสวัสดีครับ